สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอ่าเป็นตระกูลดาวนะครับโลเฟอร์นะครับสลิปนะครับอ่าตัวนี้เป็น leather นะครับหนังแท้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใส่เที่ยวได้ ใส่เดินเล่นได้ แล้วก็ใส่ทำงานได้เลยนะครับ เป็นคัชชูเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นหนังกลับนะครับอ่าหนังกลับจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ อันนี้เป็นหนังเรียบนะครับ หนังหนังแท้นะ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้พื้นเคลือบเงาด้วยนะครับ พื้นข้างล่างนะจะเป็นเคลือบเงาด้วยนะครับอ่าขอบผ้าเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในตระกูลวันสตาร์นะตัวนี้อ่าสนใจทักมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ไซส์สามอ่าสามสิบเก้าเล็กสุดนะครับยี่สิบสี่จุดห้าเซนนะ ใหญ่สุด สี่สิบห้า นะครับอ่าก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ป้ายดำนะครับ เคลือบเงาหมดเลยนะ มันจะวิ่งวิ่งนิดนึงนะครับอ่าสนใจทักมานะครับ หรือไม่ก็ดูโปรโมชั่นที่ Shopee นะครับ Shopee มี สอง ชื่อนะครับกร Converse และกรรังสิตนะครับ ยังไงผมฝากด้วย ร้านกรนะครับ ขายแต่ของแท้เบอร์หนึ่ง สวัสดีครับ